สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ Rare Quest ผจญภัยนะครับ โจรสลัดนักชักดาบภาคต่อ คราวที่แล้วท่านประธานก็ ยกหนี้ให้หมดแล้ว นึกว่าจะจบซะละ เดี๋ยวดูซิจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไปที่โรงแรมในเมืองเวนิสนะครับ โจรสลัดนักชักดาบว่างงานเหรอ โอ้ เสียงอึกกระทึกเลย ดูเหมือนเป็นเวลาที่ จะพักผ่อนสำหรับวันนี้นะ <laughs> มาแล้ว <laughs> โอ้เป็นอะไรเนี่ย ว่ายังไง โอ้ มันจบแล้ว ฉันหมดสิ้นความหวัง เกิดอะไรขึ้นเหรอ คุณไม่เข้าใจหรอกว่า ใครจะสนใจฉันถ้า ฉันไม่มีหนี้อะไรแล้ว ฉันก็ ไม่สามารถมีงานอะไรได้ ทำไม ต้อง ทำงานหนักด้วยล่ะ ไม่อยากทำงานหนัก <laughs> หยุดพูดอย่างนั้นนะ คุณจะไปรู้อะไร รู้ความคิดฉันได้ยังไงเหรอ การทำงานหนักมันไม่สำคัญเท่ากับ ฉันต้องการที่จะทำงาน ทุกคน ล้วนต้องการทำเพื่อประสบการณ์ ไม่มีใครเลยที่จะจ้าง โจรสลัดมีฝีมืออย่างฉัน <laughs> แล้วทำไมไม่กลายเป็นกาลาสีล่องเรือทำอย่างอื่นก็ได้ไม่ยังเป็นต้องเป็นโจรสลัดเนี่ย ฉันเบื่อที่จะต้อง ใช้ดาบ ในเวลาทุกเวลาเลย ฉันต้องการมีชีวิตอย่างสงบสุข เอายังไงต่อ เอ๊ะทำไมฉันต้องมาบอกเรื่องนี้กับเจ้าด้วย <laughs> งั้นฉันก็จะจัดการ งาน ที่เมืองวาเลนเซียที่อู่ต่อเรือ โอ้ ใจของฉันช่างมีปัญหาซะจริง ทำไมคุณไม่ไปที่เตียงมั่ง ไปพักผ่อน ถ้าคุณ มีงาน เอ๊ คุณก็จะมุ่งหน้าไปเมืองวาเลนเซียหรือเปล่า พาฉันไปด้วยสิ <laughs> พระเอกของเราจุดจุดจุด เอาแน่ ตอนไม่มีตังค์นะเนี่ย สำหรับ เวลาที่ผ่านมา เจ้าก็ต้องจ่ายฉันคืนต่อมานะ ได้ แน่นอนฉันจะจ่ายเงินคืนให้ จับจ่ายเป็น100 เท่าเลย ดูเหมือนว่า เขาจะไม่สามารถจ่ายฉันคืนได้นะเพลงเราคิดในใจ แล้วก็ไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวมุ่งหน้าไปเมืองวาเลนเซีย ที่อู่ต่อเรือ เอาไรเรียบร้อยแล้วไปกันเถอะ
Welcome to the best tavern in the
โอเค มุ่งหน้าไปอู่ต่อเรือเมืองวาเลนเซียครับ ครับมาถึงเมืองวาเลนเซียแล้ว ขอบคุณครับ อย่าไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลยนะ ต้องให้แน่ใจนะว่าจะจ่าย คืนหนี้ให้ฉันนะ <laughs> โอเค ฉันจะ มุ่งสู่การทำงานแล้ว ฉันชักจะเป็นห่วงซะแล้วเนี่ย เพลงของเราว่าควรจะไปดูเขาสักหน่อยนะ อยู่ไหนเอ่ย ไปที่อู่ต่อเรือ ปักปักอะไร ฉันกำลังจะตายที่นี่ <laughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย ทำงาน ทำงาน โอ้ย เดี๋ยวก่อนสิ ให้ฉันได้พักบ้างนะ ฉันคิดว่าฉันกำลังจะตาย เฮ้ย นี่มันใช้เวลานานแล้วนะ เราเพิ่งจะเริ่มเองนะเนี่ย โอ้โจรสลัดชักด่าว่าฉันไม่สามารถ ทำไอ้นี้สิ่งนี้ได้เลยแน่นอนเลย เองจะพูดยังไงก็ตาม ฉันไม่สามารถทำมันนะ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ สุดท้ายต้องถูกไล่ออกก็ว่าเนี่ย ฉันไม่สามารถช่วยจะทำมันได้เลย ฉันต้องแบก ไม้ตลอดทั้งวัน ก็พวกเขาไม่ได้ให้ฉันพักสักนิดเลยเนี่ย สักนิดเลยนะ <laughs> เอ้ย นั่น เหมือนกับสำหรับทุกๆคนนั่นแหละ โอ้ ก็เหมือนกับทุกคนนะ <laughs> ก็ไม่ได้ อะไรพิเศษ โอ้ เหรอ แล้วฉันจะต้องกลับไปวางแผนใหม่นะ วางแผนอะไรเหรอ พาฉันไปเมืองเอลเจียทีสิ เฮ้ <laughs> เอานะ แค่ครั้งนี้นะ คุณก็ไม่อยากปล่อยฉันตายไม่ใช่เหรอ เพียงเรา <laughs> มารับงาน อ่ะ พาไปเมืองเอลเจีย เมืองท่าโจรสลัด อยู่ใกล้ๆฮะ ครับ เรามาถึงเมืองท่าโจรสลัดเอลเจียแล้วนะครับ ไปที่ยูเนียนครับ โจรสลัดนักชักดาบว่าไง ดีแล้ว ฉันไม่เคยคิดว่าจะต้องมาที่นี่นะ แต่ว่า ดูเหมือนว่าฉันมาที่นี่แล้วล่ะ ที่นี่ก็มีโจรสลัดมากมายไม่ใช่เหรอ ที่เมืองเอลเจีย มันเหมือนว่ามันเป็นบ้าน ที่อยู่ในหัวใจฉันนะ เอกก็คิดว่า เองก็พูดว่า เป็นบ้าน หรือไม่ใช่ฮะ อย่างไรก็ตาม ฉันต้องไปหางานมาแล้วล่ะ เจ้าของยูเนียนว่ายังไง โอ้ ฉันไม่เห็นคุณมาตั้งนานนะ คุณจะมองหางานเหรอ ใช่ ให้ฉันทำอะไรพักอย่างบ้างสิ นี่ชูเอาเราว่า คิดว่า คุณเคยพูดว่า จะไม่อยากทำงานตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ ดีแล้วล่ะ ฉันต้องการ make money หาเงินหาเงิน ที่ไหนสักแห่งทำไงก็ได้ <laughs> ไม่ งานนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราต้องการคุณ ไปตามหา ของบางสิ่ง ฟังดูเหมือนว่ามันไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ งั้นปล่อยให้ฉันเลย โอเค แล้วก็ไปเอาของนี้มาจาก อู่ต่อเรือนะ ก็ให้งาน โจรสลัดนักชักดาบละ โจรสลัดนักชักดาบเราก็ออกจากอาคารไป พระเอกเราคิดว่ายังไงเนี่ย อาจจะต้องคอยดูว่าเขา quest นี้มันจะเป็นยังไงนะเนี่ย คนที่อยู่ใน quest นี้อาจจะไม่ใช่เป็น ลูกเรือออกมาว่าไงเนี่ยเฮ้ฉันจับ คนที่ถูกหมายหัวแล้ว <laughs> ไอ้โจรสลัดนักชักดาบ มีค่าหัวด้วย ฉันบอกเจ้าแล้วว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ฉันจ่ายหนี้ของฉันหมดแล้ว ตายละ เอกเราว่า ดูเหมือนว่าฉันจะลืมไปนะ <laughs> จริงจังเลยนะเนี่ยฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ มันจะเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันได้ยังไง ฉันกำลังจะมองหา งานสักอย่างนะ เจ้าของมัสยูเนียนก็ว่า นั่นก็จะต้อง ไปจัดการใบปิด วันเต็ดใบประกาศหมายค่าหัว เอาออกให้หมดนะ ฉันไม่ได้คิดว่า เจ้าจะสามารถทำงานที่นี่ได้ ถ้าจะไม่ได้ทำการกำจัดโปสเตอร์ วันเต็ดพวกนั้นออกนะ <laughs> โอ้ฉันจะทำไงกับตัวฉันเนี่ย ฉันจะรู้นะ ไม่เป็นไรหรอกฉันจะเขียน จดหมาย recommend แนะนำตัวให้ คุณก็จะสามารถหางาน สำหรับที่ท่าเรือ ที่เมือง เพลีย จนกระทั่ง ได้ลงหลักปักฐานสักเล็กน้อย ฉันแน่ใจว่าไม่มีใครตามจับเจ้า ที่นั่นแน่เลย เมืองเพลียเหรอ ฉันเกลียดที่จะต้องถูกจับนะเนี่ย หรือน่าจะเป็นสถานที่ที่สงบสุขนะ เจ้าของยูเนียนก็ว่าไม่ต้องเป็นกังวล ไม่มีใครมาตามจับ อาชญากรรม เล็กน้อยเหมือนเจ้า หรอก <laughs> เพื่อนเรา ได้ยิน เรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหมล่ะ อ่ะเราตกลง ต้องพาเขาไป ฉันสัญญาว่าฉันจะ ทำมันให้คุณ ถ้าฉันสำเร็จ ก็คอยหน่อยนะ <laughs> โอเค เราดูซิ มุ่งหน้าไปท่าเรือเมืองเพียสซึ่งมันอยู่ตรง แอฟริกาตะวันตกลงมาจาก ยุโรป ครับเรามาถึงเมืองเพีย ไปที่ท่าเรือนะครับพา โจรสลัดนักชักดาบมา โอ้ ที่นี่เงียบสงบดีจังเลย น่าจะอย่างนั้นนะ บางทีฉันอาจจะ ค้นพบ หนทางที่แท้จริงของฉัน <laughs> โจรสลัด เอ๊ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ <laughs> เจอ เอาอะไรเนี่ย อย่างที่ฉันคิดไว้ ฉันอาจจะโชคดีนะเนี่ย ทำงานอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าเนี่ย ท่าทางดูดีนะเนี่ย เย่เย่ใช่ใช่ ปล่อยให้ฉันคนเดียวเถอะ โอ้อย่าทำยึกยักนะ <laughs> อย่างไรก็ตาม มีตังค์บ้างหรือเปล่า ตอนนี้ฉันก็ ช็อตเงินนะเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยมีเงินอยู่ คิดว่าฉันมีเงินเหรอ อ้าวก็ดู ท่าทางทำงานหนักนี่นะ น่าจะมีเงินเก็บไว้บ้างนะ หรือว่าคุณจะมา ลงทุนให้ฉัน เดี๋ยวก่อนนะสักคิดสักนิดนึง โอ้ จะให้ฉันยืมเงินหรือเปล่า โจรสลัดนักชักดาบคุยกับโจรสลัดคนอื่นๆ ที่อยู่ในท่าเรือ โอเค ดูเหมือน ฉันจะไป ที่ไหนสักแห่งดีนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับโจรสลัดคนอื่นๆเหรอพระเอกเราถาม เอ้าใครจะรู้ <laughs> พระเอกเราเหงื่อตกเลย <laughs> บางทีเรากลับไปที่เวนิสนะ ใช้ชีวิตอย่างที่ทำงานหนัก ฉันก็คิด ไปทางนั้นเหมือนกันอ่ะ มาเถอะ ฉันสัญญาไว้แล้วนี่นะ จะจ่ายตังค์ <laughs> เดี๋ยว
Oh, are you setting sail?
ขอดู quest ทำอะไรต่อ กลับไปที่โรงแรมที่เมืองเวนิสนะครับ ครับมาถึงเมืองเวนิส ไปที่โรงแรมนะครับ ว่ายังไง โอ้ ได้ กินเบียร์ดีๆ <laughs> เอาอีกแก้วไหมกัปตัน โอ้ เอาให้มันง่ายๆหน่อยสิ <laughs> ฉันรู้สึกเหนื่อยนะ ฉัน จะสนับสนุนอะไรจะทำตอนนี้ ดีนะเนี่ย คุณก็ต้อง จ่ายเงินมานะ <laughs> บางทีฉันอาจจะมาเป็นลูกเรือของคุณนะ <laughs> ฉันขอปฏิเสธ <laughs> โอ้ อ้าว เชอร์ล็อกแบงค์ president ท่านประธานมาแล้วฮะ เอ้าทำไมสองคนมาทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย เอ้าตาเฒ่า หนูจะมาดื่มด้วยกันไหมล่ะ ฉันมาที่นี่เป็นบางครั้งหรอกนะ แต่ว่าทำไม คุณถึง ร้องอะไรเนี่ย <laughs> คุณก็เห็น นี่ไง อ๋อ ฉันเห็นแล้ว ว่านี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สิ่งที่ดีกว่าเมื่อฉัน จัดการหนี้แล้ว ในที่สุดฉันก็ ไม่เคยมีปัญหาในการทำงานหนัก ฉันคิดว่าฉันจะ สนับสนุนเจ้าสักหน่อยนะ แบงค์ที่อินเดียกำลังมองหา มือเยี่ยมๆ <laughs> ไปช่วยงานเหรอ ในพื้นที่นั่น มันจะยากลำบากสักเล็กน้อยนะ แล้วก็เลยมีปัญหา ที่จะหา คนที่เหมาะสมอ่ะ อ๋อ แน่นอนเลย จะว่ายังไง ถ้าเจ้าตกลงรับงาน ฝึกงานในแบงค์ ฉันจะเขียนจดหมาย เพื่อคำแนะนำสำหรับงานนี้นะ โอ้ตาเฒ่า ดีจังเลย คือถ้าเป็นในเกมจริงๆ ผมก็เจอ โจรสลัดนักชักดาบเป็นพนักงานแบงค์นะครับ <laughs> โอเคเข้าเรื่อง แต่ว่า ต้องมีงานพิเศษ ที่ยากลำบาก สำหรับ การที่จะต้องรับรองนะ ซึ่ง เป็นงานที่ จะต้อง ทำให้เรียบร้อยด้วย หรือจะว่ายังไง อ๋อได้ครับ ผมจะทำมันแน่นอนเลย อย่างนั้นก็เจ้ามาที่แบงค์เวนิส สตาร์ท พรุ่งนี้เช้าเลย ได้ครับแน่นอนเลย ไม่มีอะไรสำคัญกว่าอันนี้ที่จะต้องไปทำแล้ว อ้าวยินดีด้วยนะเพลงของเราว่า ขอบคุณขอบคุณมากๆเลย อย่างนั้นก็ควรจะไปพักสักหน่อยนะเพลงของเราว่า แล้วก็มาดื่มฉลองกันสักหน่อย ไม่ละ <laughs> อย่าไปสายละพรุ่งนี้ ประธานบอก โอ้หัวของฉัน อ้าวไปที่แบงก์กัน โอเคฉันเรียบร้อยแล้ว แย่เลยดื่มมากไปเนี่ย ไปที่แบงก์เวนิสครับ ยินดีต้อนรับ มีอะไรที่จะช่วยได้บ้าง ผู้นี่เป็นพนักงานแบงค์ <laughs> ไอ้ ทำไม คุณเหรอ ขอประทานโทษ คุณกำลังคิดว่าคุณจะทำอะไรกับลูกค้าเหรอ แต่พวกเขา เริ่มต้นมัน แม้ว่าพวกเขาจะเคยทำมาก่อน แต่เรา เป็นพนักงานแบงก์นะ ฉันไม่สามารถอนุญาตให้ มี ทัศนคติ อะไรที่ไม่ดีต้องให้มีทัศนคติที่ดีใช่ไหม ดังนั้นงานหลักของเราเพื่อ ปกป้องลูกค้าของเราเงินของลูกค้าให้ปลอดภัย ถ้า คุณไม่สามารถทำสิ่งนี้ฉันก็ไม่สามารถรับคุณเป็นพนักงานแบงค์ได้โอ้โหหยอ นะเอาละลองพยายามใหม่ อ้าว ผัดต้อนรับ <laughs> มีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้บ้างครับ พวกเราสามารถเก็บเงินแล้วก็มี ประกันวางแผนที่ดีด้วยนะครับ ก็รู้สึกจะพูดได้ดีขึ้นนะ รู้สึกสนุกสนานที่จะดูนะพระเอกเราว่า ฉันได้รับคำแนะนำที่ดี ดังนั้นฉัน จะจ่าย คุณกลับ สำหรับ ให้ฉันไปอยู่เรือคุณนะ อ้าว รับนี้ไป โอ้ เคลียร์ quest แล้ว สรุป นักชักดาบของเราโจรสลัดกลายเป็นพนักงานแบงค์แล้ว เราจะ
Learning is the joy of life.
จบแล้ว